ดิตกรุงศรี JCB Platinum นั่นเองค่ะ เขายังมีโปรโมชั่นนะคะกับทางกรุงศรีกันด้วยค่ะทุกคน โดยเป็นการนะคะแจกกระเป๋านะคะสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่เคยมีบัตรกรุงศรีมาก่อนเลยนะคะแล้วก็เป็นบัตรใบแรกนะคะทุกคนนะเขาสามารถนะคะที่จะสมัครโดยการใส่ข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะเป็นคำนำหน้าชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะ รายได้นะคะแล้วก็จังหวัดนะคะ หลังจากนั้นเลื่อนลงมานะคะ ใส่เป็นตัวรหัสที่เขาให้มาตรงนี้นะคะ ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมๆที่เขาให้มานะคะเพื่อนๆใส่ไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นกดสมัครกันได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่พร้อมจะสมัครเลยนั่นเองนะ โดยบัตรใบนี้นะคะมีรายได้เพียง 15,000 บาทขึ้นไปนะคะก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตใบนี้กันได้แล้วนะคะ โดยมีอายุนะคะอยู่ระหว่าง 20-65 ปีนะคะ ก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นคนที่มีเบอร์มือถือนะคะ แล้วก็เบอร์ที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้นั่นเองค่ะ โดยเอกสารเพิ่มเติมนะคะที่เราจะต้องใช้นะคะในการพิจารณาของฝั่งที่ทำงานประจำนะคะ ทุกคนนะก็จะมีในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนที่พิมพ์จากคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนเดือนล่าสุดนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นสำเนาหน้าแรกนะคะของบัญชีธนาคารที่เราใช้รับเงินเดือนนะคะ ส่วนของเจ้าของธุรกิจนะคะก็สามารถสมัครบัตรตัวนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะทุกคน เพียงขอให้เราเนี่ยมีกระแสเงินสดหมุนเวียนนะคะในบัญชีธนาคารเข้าย้อนหลัง นับจากปัจจุบันเนี่ยโดยเฉลี่ยเดือนละ 300,000 บาทขึ้นไปนะคะก็สามารถสมัครได้แล้วนะคะ โดยมีอายุอยู่ระหว่าง 20-65 ปีค่ะ แล้วก็มีบัญชีธนาคารนะคะที่เปิดมานานมากกว่า 1 ปีนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็มีเบอร์โทรนะคะแล้วก็เบอร์โทรที่ทำงานเนี่ยที่สามารถติดต่อได้ค่ะ ในส่วนของเจ้าของธุรกิจนะคะก็จะมีในส่วนของการจดทะเบียนการค้าบริษัท แล้วก็ห้างหุ้นส่วนเนี่ยจะต้องมีเวลาตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ ที่นี่สารนะคะของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะก็จะมีในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนนะคะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะใบทะเบียนการค้านะคะหรือว่าหนังสือรับรองบริษัท หรือว่าห้างหุ้นส่วนนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะก็คือสำเนาหน้าแรกของบัญชีธนาคารเนี่ยแล้วก็ส่วนรายการนับจากปัจจุบันย้อนหลังไป 6 เดือนนั่นเองนะคะ